ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้าย วันที่ 30 สิงหาคม อิตาลีชนะเยอรมนี 3-0 เซต 25-22 25-18 25-11 อิตาลีชนะเยอรมนี 3-0 ได้คะแนนเพิ่ม 1.5 รวมเป็น 476.13 อยู่อันดับ 1 ของโลก ส่วนเยอรมนีถูกหักไป 1.5 เหลือ 254.86 อยู่อันดับ 10 ของโลก ส่วนอีก 1 คู่ โปแลนด์ชนะเบลเยียม 3-2 เซต 25-27 25-20 25-17 22-25 15-10 โปแลนด์ชนะเบลเยียม 3-2 ได้คะแนนเพิ่ม .01 รวมเป็น 365.21 อยู่อันดับ 3 ของโลก ส่วนเบลเยียมถูกหักไป .01 เป็น 211.23 อยู่อันดับ 13 ของโลก